ใครบ้างที่ยื่นกู้ซื้อบ้านแล้วมีโอกาสจะได้รับ วงเงินของการยื่นกู้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ กลุ่มแรกเลยค่ะ กลุ่มที่มีสวัสดิการซื้อบ้านกับธนาคารนั้นๆนะคะ จะได้รับสิทธิ์ก่อนเลยนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นกลุ่มที่ เป็นพนักงานประจำทั่วไปแล้วอายุงานครบปีนะคะ อันนี้ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษได้วงเงินเต็มค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นกลุ่มที่ เป็นพนักงานประจำนะคะ ประจำแบบรายเดือน กลุ่มนี้ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ จะได้รับโอกาสที่อาจจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นกลุ่มวิชาชีพเกี่ยวกับราชการนะคะ เพราะว่าจะมีหน่วยงานราชการบางหน่วยที่เขามีสวัสดิการให้นะคะ ถัดไปค่ะ กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่มีใบประกอบวิชาชีพเฉพาะค่ะ ใบประกอบวิชาชีพเฉพาะนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นแพทย์พยาบาลนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มวิศวกรรมนะคะ กลุ่มสถาปัตย์พวกนี้นะคะ เขาจะมีใบประกอบวิชาชีพเฉพาะของเขานะคะ กลุ่มนี้เขาก็จะได้สิทธิพิเศษนะคะ ที่เป็นโปรโมชั่นนะคะ ของแต่ละธนาคารที่เขาจัดไว้ให้สำหรับกลุ่มต่างๆนะคะ ว่าใครมีโอกาสที่ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแน่นอนกลุ่มที่พูดมานะคะ มีโอกาสก่อนแน่นอนนะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ลองไปติดต่อธนาคารดูนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้รับวงเงินของการอนุมัติเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ